เขาไม่ไก่หน่อยกันครับผมเอาเขาไม่ไก่กันครับผม มา ครับผม หน่อยไก่ครับผมไก่หน่อย ไก่แม่สาวไก่โอครับผม เอ้ย เศษเขาครับผม เศษเขาไม่ไก่หน่อย <coughs> ไก่แม่สาวไก่โอกินครับผมนี่ครับผม <coughs> เลี้ยงไว้กินไว้ ขายก็ได้ครับพี่น้องครับผมนี่ เลี้ยงไว้กินไว้ขายครับผมมันหลายเฮากับขายครับผม เดี๋ยวก็จะได้ขากินครับนี่ครับ ช่วงเกี่ยวเขานี่แหละครับผม ช่วงเกี่ยวเขาไปต้มสู่พี่สู่น้องกินคือเขาครับผมนี่ เนี่ยกินบานๆเฮากับต้มไก่แหละครับสุดยอดเลยครับผมนี่ สุดยอดของความเสียบครับผมนี่ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนี่ครับโอ้ยครับ บ่มาละอยากเลยครับพี่น้องเลยนี่ กำลังโตงามๆเลยครับนี่กำลังโตงามๆเลยครับนี่ ออกแม่แพร่ลูกดีอยู่ครับผม แม่ละ6-7 ตัวอยู่ครับผมลูกมัน